ดังนั้นเวลาเรามีสติรอคอยการตายจิตสุดท้ายก่อนตายจะเป็นตัววัดว่าเราจะไปเกิดที่ไหน ไอ้ตัวจิตสุดท้ายก่อนตายนี่แหละสำคัญที่สุด จิตสุดท้ายก่อนตายคือยังไง สมมุติเราขณะที่กำลังจะตายเนี่ย การตายเนี่ยมันมีสองขยักด้วยกันตายครั้งแรกเนี่ยเรียกว่าการแตกทำลายแห่งกาย กายแตกอะไรดับอันแรกลมหายใจ หยุดหายใจใช่ไหมหยุดหายใจปุ๊บตาย เอาลองหยุดหายใจสิ ตายไหม ยังไม่ตายนะเพราะอะไรมันยังไม่ดับมันแค่กั้นแต่ศพเนี่ยมันหยุดเลยลมหายใจมันดับไปเลยจึงตายใช่ไหมดังนั้นอันดับแรกเนี่ยลมหายใจดับก่อน เมื่อลมหายใจดับเสร็จปุ๊บคือกายมันแตกทำลายเรียบร้อยแล้ว อะไรต่อไปช่วงเนี้ยอัตภาพต่อจากเนี้ยไปเราตายแล้วนะ สภาวะตอนตายเนี่ยที่เรานอนแข็งทื่ออยู่เนี่ยเรียกว่าสัมภเวสีสัตว์ อย่าไปคิดว่าสัมภเวสีสัตว์คือล่องลอยอยู่ตามสี่แยกไฟแดงนะ หรือตามอยู่ข้างทางผีไม่มีญาติไม่ใช่อันนั้นเข้าใจผิด แต่สัมภเวสีสัตว์เนี่ยเรียกว่าอัตภาพรอคอยการเกิด เกิดอยู่ตรงไหนอ่ะก็อยู่ที่เดิมมาแหละศพอยู่ตรงไหนสัมภเวสีสัตว์อยู่ตรงนั้นเพราะอะไรมันยึดมั่นถือมั่นในกายเดิมอยู่มันยังถอนอุปทานจากกายเดิมไม่ได้ เพราะอะไรมันยังหวงไง เหมือนเราหวงบ้านหวงรถอย่างเงี้ยมันก็ยังหวงอยู่ตรงนั้นแต่ไม่ใช่เราหวงบ้านหวงรถแล้ววิญญาณอยู่ตรงนั้นนะมันจะต้องอยู่กับกายกายอยู่ตรงไหนสัมภเวสีสัตว์อยู่ตรงนั้น และในระหว่างนั้นเนี่ยมันจะเป็นช่วงของการแสวงหาการเกิด ยังเป็นจิตสุดท้ายหรือยังยังไม่เป็นจิตสุดท้ายนะหลายคนไปเข้าใจว่าจิตสุดท้ายเนี่ยคือก่อนตาย ตายปุ๊บจิตสุดท้ายไม่ใช่ช่วงสัมภเวสีสัตว์นี้ยังมีจิตในการผูกติดกับอารมณ์เรื่องได้ความเพลินอยู่ ทีนี้ในชีวิตเราเนี่ย เรามีความลาดเอียงเทเอียงมากแค่ไหน เราจะรู้ได้ไงว่าเรามีความลาดเอียงเทเอียงมากวัดจากกุศลกรรมบท10ที่อาจารย์สอนตอนแรก ใครทำความเลวความชั่วหนักถึง 80% มีความดีแค่ 20% ช่วงสัมภเวสีสัตว์เนี่ยมันจะแสวงหาการเกิด ไปในทุกขติคือสัตว์นรกกำเนิดเดรัจฉานและเป็นวิสัยมากถึง 80% แล้วจะไปแสวงหาภพของสุคติโลกสวรรค์แค่ 20% เรียกว่าความลาดเอียงเทเอียงตัวไหนหนักกว่ามันจะส่งผลไปตามการหนัก ใครสร้างเหตุปัจจัยฝ่ายกุศลในตลอดชีวิตเนี่ยถึง 80% มันจะไปเกาะกุศลเนี่ย ไปสร้างเหตุปัจจัยในการเกิดของสุคติโลกสวรรค์เนี่ยถึง 80% แต่จะไปสร้างทุคติวินิบาตสัตว์นรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยแค่ 20% อาศัยจากอะไรความลาดเอียงเทเอียงในการใช้ชีวิตของเราในฝ่ายกุศลหรือฝ่ายอกุศล เนี่ย ดังนั้นช่วงสัมภเวสีสัตว์เนี่ย ตัวไหนหนักตัวนั้นส่งใช่ไหมมันก็จะส่งอี 80% ก่อน ถ้าอี 80% เนี่ยมันส่งอยู่ มันจะก่อฝ่ายกุศลและจิตสุดท้ายก่อนตายคือชีวิตแตก ไปเกาะอยู่ฝ่ายกุศลพอดีเป๊ะเลยตามความลาดเอียงเทเอียงตายในขณะนั้นไปสร้างภพสุดท้ายชีวิตแตกเนี่ยจะเป็นการสร้างภพสุดท้าย พอเวลามันจับภพสุดท้ายเป็นภพฝ่ายกุศลเพราะความลาดเอียงเทเอียงฝ่ายกุศลมันเยอะ ปึ้งตายชีวิตแตกนำไปสู่การเกิดเรียกว่าชาติ ภพเป็นเหตุให้เกิดชาติชาติใหม่เกิดแล้ว คิดกุศลได้ใช่ไหมจิตสุดท้ายก่อนตายเป็นกุศลใช่ไหม ตายไปเกิดปุ๊บไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ ทำดีมา คำถามนี่จิตสุดท้ายก่อนตายนะคำถามคือ ทำดีมาตลอดชีวิต แต่ยังมีชั่วเลวบ้างปรากฏจิตสุดท้ายก่อนตายไปเกาะกับความชั่วความเลว คิดว่าไปไหน ทำดีมาตลอดชีวิตเลยนะแต่จิตสุดท้ายก่อนตายไปเกาะอยู่กับอกุศลที่เลวที่ชั่วคิดว่าไปเกิดที่ไหน ใครว่าไปเกิดทุคติยกมือ ทุคติใครว่าไปเกิดสุคติ ทำดีมาตลอดชีวิตแต่จิตสุดท้ายก่อนตายคิดชั่วไปเกิดอะไรทุคติ คิดว่าทุคติหมดเลยนะถูก เพราะอะไร เพราะจิตสุดท้ายก่อนตายเป็นตัวพาไปเกิดคำถามต่อมาอีกหลายคนสงสัยอ้าวอาจารย์จิตสุดท้ายก่อนตายเป็นตัววัดแล้วความเลวความชั่วที่ทำมาไปส่งตอนไหนคุณงามความดีไปส่งตอนไหนก็ไปส่งชาติต่อไปที่ไปเกิดไง ยกตัวอย่าง ชาติปัจจุบันเนี่ยเราทำดีมามากเลย แต่จิตสุดท้ายก่อนตายดันไปเกาะกุศลไปเกาะอกุศลไปเกาะความเลวความชั่ว ตายไปไปทุคติสมมุติตายไปไปเกิดเป็นหมาตายจากชาตินี้ไปเกิดชาติหมาเป็นชาติหมาเรียบร้อยแล้วได้อัตภาพใหม่พบเกิดไปเกิดในครรภ์มารดาของสุนัขตัวหนึ่ง แล้วโตขึ้นมาแต่ทำดีมาตลอดชีวิตไงโภคทรัพย์จะไปส่งในฐานะอะไร หมาสัตว์เดรัจฉานเราจึงเห็นหมาที่อยู่ในอะไรตระกูลดีร่ำรวยนอนห้องแอร์กินสเต็กทุกวัน เราเนี่ยข้าวคลุกปลาทูยังไม่มีปัญญาจะกินด้วยซ้ำบางทีแต่หมาเนี่ยแดกสเต็กนะกูจะบอกให้นอนห้องแอร์เย็นมีผ้าห่มนอนนะเจ้าของรักใคร่เอ็นดูนะสปานะชีวิตกูเกิดมากูยังไม่เคยสปาสักครั้งหมานี่นอนสปานะจะบอกให้นั่นแหละโภคทรัพย์ของหมา จิตสุดท้ายก่อนตายคิดเลวคิดชั่วไปเกิดในทุคติแต่ได้โภคทรัพย์ในฐานะที่เคยเกิดเป็นคนแล้วทำบุญมาเยอะ เช่นเดียวกัน ในชีวิตก่อนตายทำเลวทำชั่วมาตลอดชีวิตเลยแต่จิตสุดท้ายก่อนตายดันคิดกุศลได้หน่อยหนึ่ง ไปเกิดในสุคติสมมุติไปเกิดเป็นคน ลองเดาซิจะเป็นคนประเภทไหน คนจนรูปชั่วตัวดำพิกลพิการซ้ำซ้อนเกิดในครอบครัวที่ไม่มีใครเหลียวแลโดนทิ้งโดนอดมื้อกินมื้อเพราะอะไร เพราะมันไม่เคยทำโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญมาแต่จิตสุดท้ายก่อนตายคิดกุศลได้เลยไปเกิดเป็นมนุษย์ เข้าใจยังเรื่องจิตสุดท้ายก่อนตายอันนี้พอจะเข้าใจเหตุผลเนาะว่าทำไมคนเรามันเกิดมาแตกต่างกันเพราะมันมีกรรมแบบนี้แหละเป็นเหตุเป็นการเขาเรียกว่ากรรมเป็นเผ่าพันธุ์กรรมเป็นต้นกำเนิดกรรมเป็นที่ตั้งอาศัยบุคคลใดจะกระทำกรรมดีกรรมเลวก็ตามบุคคลนั้นย่อมได้รับผลการกระทำนั้นเนี่ยเรียกว่าวิบากแห่งกรรมกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ไม่ใช่กรรมเป็นเผ่าพันธุ์คือพ่อแม่ถ่ายทอดมานะไม่ใช่เราเป็นเผ่าพันธุ์ของการกระทำของตัวเองเป็นทายาทแห่งกรรมของการกระทำของตัวเอง เนาะ
ค่ะเราก็น่าจะได้คำตอบที่